พี่น้อง พี่น้อง มื้อนี้มันแดดคัก ยายสิตำกล้วยสู่กิน เตรียมเครื่องกันพี่น้อง ตำเครื่องให้มันแหลกๆ กัน สิใส่บักเขือคืนเข้าไปนำ ตำกล้วยให้มันแหลกๆ ใส่บักพริกแล้วก็เอาบักเขือคืนใส่นำพี่น้อง แหลกบ่แหลกก็ซ่างมัน เป็นตอนคุลูคุลี เครื่องปรุงยายบัดนี้ ยายก็สิเอาบักนาว มะนาวบีบ จุลงไป จุลงไป เปรี้ยวๆ หน่อยไม่เป็นไร เพราะกล้วยมันฝาดจ้า แล้วก็จะเอาน้ำตาลทรายลงไป ปนกับผงชูรสจ้า น้ำปลาร้าใส่จ้า ใส่ลงไป ตำยั่ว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  ชิมดู ใส่ปลาร้าอีกช้อนหนึ่ง ยายบ่ได้ใส่น้ำปลาเลย ใส่แต่น้ำปลาร้าก็พอแล้ว ย้อนขี้คร้านย่างไปเอาวันเถาะ ใส่บักนาวเพิ่มเข้าไป มดแดงมันไม่ส้มจ้ะ สุดยอดบัดนี้ แซ่บแล้ว พร้อมเสิร์ฟจ้ะ หันกล้องมาทางนี้ก่อนนะจ๊ะ ใส่จานเลยจ้า พร้อมเสิร์ฟจ้า ตำกล้วย บ้านยายโจมจ้า เป็นอันเสร็จ พร้อมเสิร์ฟจ้า